สวัสดีครับ ฮามักม่วนเนาะ วันนี้ก็ มาอัปเดตให้ดู หนูห้าตัวนี่ ยัง ที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือที่จริงมันหายไปแล้วสองตัวนานแล้วนะ แต่มันกลับมาตัวหนึ่งนะครับ เพราะมันอยู่แถวนี้จับได้นะครับ โดดออกนะมันสูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ยังให้ข้าวเปลือกอยู่นะข้าวเปลือกเดี๋ยวให้ข้าวเปลือกกับข้าวโพดนะครับ วันนี้ให้ข้าวเปลือกข้าวโพดเขาชอบกินข้าวโพดข้าวเปลือกไม่เท่าไหร่มันยังเหลืออยู่ แต่ข้าวโพดนี่มีเท่าไหร่ก็ หมดนะครับ ส่วนใน ไอ้ขี้ดื้อพวกนี้นะฮะ ข้าวเปลือกไม่ค่อยกินเลยนะครับจะจะกินแต่อาหารหมูนมแล้วก็ข้าวโพดยังไม่ค่อยกินเลยนะครับ ก็ให้อาหารหมูนมขุนมันไปก่อน เพราะว่ามันยัง ได้สองเดือนกว่าเองเนาะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ คือตอนนี้มันหน้าฝนฝนมันตกมันสาดใส่อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ทำอะไรเพราะว่า ถ้ากวาดออก มันยังมีทรายมีอะไรอยู่ก็ ให้มันอยู่อย่างนี้มันไม่มีกลิ่นนะครับตอนนี้ ส่วนไอ้พวกนี้นี่โตแล้วนี่ไอ้เก้าตัวนี่นะครับ มันสี่เดือนแล้วมันไม่รู้ว่ามันผสมพันธุ์กันบ้างยังผมก็ไม่ได้เช็คนะไม่มีเวลาได้ดูนะครับเลี้ยงหนูเนี่ย ที่จริงเลี้ยงง่ายๆนะเห็นไหม อันนี้หิวนะนี่ไม่มีอะไรเนี่ยหิวเลย หิวยัง หิวยัง ดู หิวไอ้พวกนี้กินหมดนะครับ ข้าวเปลือกเอ้ย ข้าวโพดไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะครับกินนะ แล้วก็ อาหารหมูนมนะ นี่มันเริ่มดื้อเริ่มกัดแล้วกัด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  หยุดฮึมฮึม เมื่อก่อนมันมีตัวดุดุอยู่ครับ เนี่ย มันไม่ได้กัดมากนะมันจะ เอามือมันดึงไว้ พยายามเล่นมันแต่มัน อย่ากวนกัน คอกมันไม่เหม็นนะครับเพราะว่าผมให้ข้าวเปลือกไปแล้วก็ทราย ทรายข้าวเปลือกนี่คือมันกินแล้วก็เป็นแกลบ ส่วนทรายนี่มันดับกลิ่นอยู่แล้วนะ ผมว่าตัวพวกนี้เดี๋ยว ถึงเวลาจะต้องจำหน่าย นะครับ ให้เพื่อนให้ฝูงไปนะแต่ที่น่าผิดหวังก็คือคอกนี้เนี่ย เหลือลูกตัวเดียวเองนะฮะโอ้ยผมไม่รู้จะทำไงกับมัน ที่เหลือมีมันมีสิบตัวนะฮะ มันตายมันก็ไม่ค่อยจะเก็บลูกมันเดี๋ยวถ้าลูกมันโตมันก็เอาตัวเดียวครับ ก็ตามสภาพก่อน ตอนนี้ก็ให้ลูกมากินนมอยู่ ที่จริงลูกมันเยอะนะครับแต่ว่า ตอนแรกผมก็ไม่รู้มันท้องเนาะไม่ได้ดูมันมันก็เลยว่ามีตัวอื่นอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ตัวอื่นก็จะเหยียบด้วยแหละครับ นะไม่ได้แยกอะไรมันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะ ประสบการณ์หนึ่งแล้วก็เรื่องหนูท้องหนูอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูไม่ได้ ศึกษามากมายนะครับใครมีวิธีแนะนำอะไรก็ บอกให้ผมด้วยเนาะเรื่องหนูท้องหนูอะไรก็คือผมยังเป็น มือใหม่ที่โอกาสในการศึกษาก็ยังน้อยอยู่นะ ส่วนน้ำก็ยังควบคุมนะครับน้ำก็ยังควบคุมอยู่ให้ ผมให้ไม่เยอะนะให้ประมาณ แค่นี้นะครับกลางคืนตอนเช้าจะหมดพอดีถ้ามันเยอะปุ๊บมันกัดเล่น มันก็จะเลอะไปหมดเลยพวกเนี้ย แต่ดีครับช่วงนี้คือไม่มีกลิ่นแล้วเพราะว่าตั้งแต่ให้ข้าวเปลือกไปเนี่ยครับมันเป็นแกลบ แล้วก็ เอาทรายใส่ให้มันนะมันก็จะแห้งอย่างนี้ตลอดนะครับถึงฝนตกมานะครับมันก็ แป๊บเดียวมันก็ซึมซับได้ไม่มีกลิ่นนะ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่มีกลิ่น ก็พยายามเขี่ยเขี่ยเล่นๆมันบ่อยๆผมอะ ส่วนมันจะมันจะมีน้ำที่ดูดตรงเนี้ย ผมก็จะเขี่ยมากองนี่แหละ เพราะว่าที่มันมีน้ำแล้วมันกัดกินมันอะไรเงี้ยมันจะ เลอะขี้มันจะเหม็นแต่ว่ามันมันเขี่ยไปเองเนาะมันก็ไว้นอนด้วยมั้ง มันก็จะไม่มีกลิ่นเลย สบายสบายเลยฝนตก มีทรายมีอะไรลำลำเอ ใช่ลำ แกะ ข้าวเปลือกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกินนะเห็นไหม อันนี้ให้มามันจะกินอาหารหมูนมอย่างเดียวเดี๋ยวผมลองอาหารหมูนมให้มันดูก่อน มันกัดหนูไปหลายตัวแล้วถ้าหลุดออกมาเนี่ยเสร็จมันเลยนะครับ ได้กินเพราะมันนะไอตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะลองให้ คือผมก็จะเอาอาหารหมูนมให้กำหนึ่งนี่แหละแล้วก็ตามด้วยข้าวโพด มันได้กินอาหารหมูนมถึงจะกินพวกเนี้ยมันกระดมจมูกมัน ฟึดฟัดฟึดฟัด ส่วนไอ้พวกนี้นี่ไอ้ตัวน้อยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นข้าวเปลือกเนี่ย ดมอย่างเดียว ไอ้พวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ถาดใส่ถ้วยอะไรให้มันเลยนะ ผมให้มันเคี่ยว มันกินหมดเกลี้ยงเลยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แย่งกันอีก เอ้า เฮ้ย อย่าแย่งกันดิ ต้องให้อย่างละกอง อยู่แค่นี้ก็ยังแย่งกันเห็นไหม แย่งกันทำไมเนี่ย เห็นไหม กินแงบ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  ชอบกินข้าวโพดนะครับ อาหารหมูนมยังไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ มีข้าวโพดกับข้าวเปลือก เดี๋ยวเราข้าวเปลือกมันก่อนเนาะ นี่ ข้าวเปลือกขึ้นไปเลย มันกินแล้วมันก็จะเขี่ยทั่วนะครับ แบบนี้ผมว่ามันไม่ต้องใส่ อันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันจะกินเขี่ยทั่ว แล้วก็มันก็จะไปกบตามที่น้ำอยู่อะไรอยู่ด้วยอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ไม่มีกลิ่นเลยนะก็ สบายสบายเลย เมื่อก่อนนี่ไม่ไม่มีทรายไม่มีอะไรเลย โอ้โคตรกลิ่นเหม็น ส่วนแม่ แม่ลูกอ่อนนี่เดี๋ยวผมลองให้ข้าวโพดไปดู มันไม่ค่อยกินนะครับ เห็นไหมข้าวโพดก็ไม่ค่อยกิน แต่มันจะเนี่ย เน้นอาหารหมูนมให้เขานะครับเขาจะได้มีน้ำนมเนาะ ปิดเลย ดูไอ้พวกนี้กินแล้วมีความสุขจัง ไอ้พวกนี้ยังนั่งมองเห็นไหม เอ๊ะลองข้าวโพดให้มันสักกำเนาะ ข้าวโพด กินไหม เออ มันดมดมดมแล้วก็เลือกกินนะครับพวกนี้ ส่วนพวกนี้เนี่ยโห ฟังเสียง ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวแงบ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 อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม โอเคนะครับวันนี้ก็ มีอัปเดตอย่างนี้เนาะพี่ๆ ที่ เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ได้เข้ามาติดตามมาดูนะครับเพื่อนๆทั้งหลายเนาะก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับขอบคุณ ที่เข้ามากดติดตามนะครับถึงแม้ว่า ยอดคนดูก็ยัง คนติดตามก็ยังน้อยอยู่นะ ก็ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณมากๆจริงๆได้กำลังใจขึ้นมานะครับวันนี้ก็มีคนเข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทั้งทาง YouTube แล้วก็ ผมโพสต์ลงใน Facebook นะครับช่องฮามักม่วนเนี่ยก็มีคนเข้ามาดู แล้วก็มากดติดตามให้กำลังใจ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้ก็มีนะครับเยอะแยะเลยผมก็ดูของทุกท่านเลยนะ แล้วก็ได้ความรู้มาดัดแปลงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ ติดตามให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันเนาะสวัสดีครับ